เวลาที่เพื่อนบ้านสองประเทศอย่างไทยกับกัมพูชามีความตึงเครียดกัน เคยสงสัยกันไหมครับว่า ประเทศที่ 3 อย่างสปปลาวเนี่ยเขาจะวางตัวยังไง
อืเป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ
คือล่าสุดท่ามกลางสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ก็ค่อนข้างเปราะบางสปปลาวได้ออกแถลงการณ์ด่วนออกมา ซึ่งผมอ่านเจอครั้งแรกก็สะดุดกับคำว่าด่วนนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ คำนี้สำคัญมาก
ปกติเรื่องแบบนี้มันจะนิ่งกว่านี้ การใช้คำนี้มันเหมือนส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง ก็เลยต้องมาคิดกันเลยว่า แถลงการณ์เนี่ยมันเป็นแค่การแสดงความห่วงใยตามมารยาททางการทูตจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามีความหมายอื่นซ่อนอยู่ ลาวจะเลือกข้างใครกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงกลยุทธ์ทางการทูตที่ซับซ้อนที่ซ่อนอยู่ในถ้อยแถลงของสปปลาวกันครับ
ประเด็นเรื่องคำว่าด่วนที่หยิบขึ้นมานี่ถูกจุดเลยค่ะ มันไม่ใช่คำที่เลือกมาใช้แบบสุ่ม4สุ่ม5ในโลกการทูตเลย การใส่คำนี้เข้าไปมันยกระดับแถลงการณ์จากแค่การรับทราบ ไปสู่การเรียกร้องความสนใจอย่างเร่งด่วนเลยนะคะ
อ๋อ คือไม่ใช่แค่รับรู้ แต่ต้องการให้ทุกคนหันมามอง
ใช่ค่ะ มันเป็นการส่งสัญญาณชัดๆ เลยว่า ในมุมของลาวสถานการณ์นี้มันเสี่ยงที่จะลุกลาม แล้วลาวก็อยากจะเข้ามามีบทบาท
ครับ
ภาพรวมของแถลงการณ์นี้เลยไม่ใช่เรื่องของการเลือกข้างเลยแม้แต่น้อย แต่มันคือการวางหมากทางการทูตที่คิดมาอย่างดีแล้ว แล้วมันก็สะท้อนให้เห็นเลยว่าบทบาทของลาวในภูมิภาคมันเปลี่ยนไปแล้ว
จากที่เคยจะเงียบ
ใช่ค่ะ จากที่เคยสงวนท่าที มาเป็นการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนขึ้น พร้อมจะลงมือทำมากขึ้น
ๆ พอพูดแบบนี้แล้วยิ่งน่าสนใจเลยครับ เพราะความคิดแรกของผมเลยนะ ตอนเห็นแถลงการณ์เนี้ยคือลาวมาเกี่ยวอะไรด้วย
<laughs> ค่ะ หลายคนคงคิดแบบนั้น
คือพื้นที่พิพาทมันไม่ได้มีพรมแดนติดกับลาวโดยตรงเลย การออกมาแสดงความเห็นแบบนี้มันจะเสี่ยงถูกมองว่าเป็นการแทรกแซงไหมครับ เขาจะสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองได้ยังไง
นั่นเป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากค่ะ แล้วก็เป็นด่านแรกที่นักการทูตลาวต้องข้ามให้ได้เลย ซึ่งพวกเขาก็ทำได้ดีมากด้วยการใช้กลยุทธ์ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุด
คืออะไรครับ
ถึงการอ้างอิงสถานะประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีพรมแดนติดกับทั้งไทยและกัมพูชาโดยตรง
อ๋อ
ถึงจะไม่ได้ติดกับพื้นที่พิพาทแต่ก็ติดกับตัวคู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายเลย ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนเราอยู่ในบ้านทาวน์เฮาส์สามหลังติดกัน
ครับ
หลังซ้ายกับหลังขวาทะเลาะกันเสียงดังเลยมีทีท่าว่าจะปาสิ่งของใส่กัน เราซึ่งอยู่บ้านหลังกลางเนี่ย ย่อมมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะเดินออกไปบอกว่า ใจเย็นๆกันก่อนได้ไหมครับ พอดีมันกระทบกระเทือนความสงบสุขของบ้านผม
อ๋อ เข้าใจภาพเลยครับ เป็นการเปลี่ยนมุมมอง จากการเป็นคนนอกที่เข้ามายุ่ง ให้กลายมาเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรง
ถูกต้องค่ะ
เพราะถ้าเกิดเรื่องรุนแรงขึ้นมาจริงๆ คลื่นกระทบมันต้อง ซัดมาถึงลาวแน่นอน
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้ลี้ภัยความมั่นคงชายแดน หรือแม้แต่เศรษฐกิจที่เชื่อมกันอยู่ การปูพื้นแบบนี้ทำให้ข้อความที่ตามมามันมีน้ำหนักขึ้นเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ มันเป็นการเปิดประเด็นที่ชาญฉลาดมาก เพราะมันทำให้ทั้งไทยและกัมพูชาปฏิเสธได้ยาก การอ้างสิทธิ์ในฐานะเพื่อนบ้านที่ได้รับผลกระทบเนี่ย เป็นการสร้างกรอบป้องกันข้อครหาเรื่องการก้าวล่วงกิจการภายในได้สมบูรณ์แบบ
อืม
มันทำให้คู่ขัดแย้งต้องหยุดฟัง เพราะสิ่งที่ลาวพูดไม่ใช่การสั่งสอน แต่เป็นการแสดงความกังวลของเพื่อนที่กำลังจะเดือดร้อนไปด้วยกัน นี่คือศิลปะเลยนะคะ
โอเคครับ พอสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองได้แล้วว่า จะพูดในฐานะเพื่อนบ้านที่เดือดร้อน ประเด็นต่อมาที่น่าสนใจก็คือ แล้วจะพูดยังไงไม่ให้ดูเหมือนเลือกข้าง
ค่ะ อันนี้ยากเลย
ซึ่งผมสังเกตว่าภาษาที่ใช้ในแถลงการณ์นี่คือระมัดระวังตัวสุดๆเลย คือมันเป็นกลางมากจนแทบไม่มีสีสันเลย ใช้แต่คำว่าความกังวล สันติวิธี อดทนอดกลั้น
อืม อืม
คือปกติเรื่องแบบนี้มันต้องมีการชี้นิ้วกันบ้างไม่มากก็น้อย แต่ฉบับนี้ดูปลอดภัยเกินไปหรือเปล่าครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ และไอ้ความเป็นกลางที่ดูเหมือนปลอดภัยเกินไปเนี่ยแหละค่ะ คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในสถานการณ์แบบนี้
ยังไงครับ
เพราะเป้าหมายของลาวตอนนี้ไม่ใช่การเป็นผู้พิพากษา แต่คือการรักษาบทบาทตัวกลางที่น่าเชื่อถือเอาไว้
อ่าฮะ
ลองคิดดูว่า ถ้าในแถลงการณ์มีคำที่เอ็นเอียงไปนิดเดียว เช่น อาจจะใช้คำว่าการรุกล้ำโดยที่ไม่ได้ระบุว่าใครรุกล้ำใคร
ครับ
ฝ่ายที่รู้สึกว่าตัวเองถูกพาดพิง ก็จะปฏิเสธแถลงการณ์ทั้งฉบับทันที ความพยายามทั้งหมดที่ปูมาก็จะพังลงเลยค่ะ
อ๋อ หมายความว่าเป้าหมายสูงสุดคือการทำให้ประตูของการเจรจายังคงเปิดกว้างอยู่ การใช้ภาษาที่ไร้อคติก็เหมือนกับการหยอดน้ำมันบานพับประตู
ใช่ค่ะ ใช่
เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกว่ายังมีคนกลางที่พอจะคุยด้วยได้ โดยไม่รู้สึกว่ากำลังถูกตัดสิน
ถูกต้องที่สุดค่ะ แล้วเราต้องไม่ลืมว่ามันมีเรื่องผลประโยชน์ของลาวเองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ จริงด้วย
เรามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง มีผลประโยชน์ร่วมกับทั้งสองประเทศเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการค้าชายแดน พลังงานไฟฟ้า การลงทุน โครงข่ายคมนาคม
ครับ
ใช่ค่ะ เผื่อสถานการณ์จำเป็นต้องมีคนกลางมาช่วยประสานงาน ลาวก็พร้อมรับบทนั้นได้ทันที
เดี๋ยวนะครับ พอฟังแบบนี้แล้ว ผมเริ่มเห็นภาพแล้วว่ามันมีอะไรที่ลึกกว่านั้น
ค่ะ
คือพอลาววางตัวเป็นกลางอย่างสมบูรณ์แล้ว จุดต่อไปในแถลงการณ์คือสิ่งที่ผมว่าน่าทึ่งที่สุด ตอนแรกผมคาดว่าลาวจะเสนอทางออกใหม่ๆ หรือแผนสันติภาพอะไรสักอย่าง
อืม
แต่เปล่าเลย เขาไม่ได้ทำแบบนั้น แต่กลับใช้วิธีที่เรียบง่ายกว่านั้นมาก คือการย้ำเตือนให้ทั้งสองฝ่าย กลับไปใช้ข้อตกลงที่เคยลงนามร่วมกันที่กรุงกัวลาลัมเปอร์
ใช่แล้วค่ะ
ตอนแรกที่อ่านก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เหมือนปัดความรับผิดชอบนิดๆ แต่พอมาคิดดูอีกที นี่อาจจะเป็นการพลิกเกมเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่แค่พลิกเกมค่ะ แต่นี่คือไม้เด็ดของแถลงการณ์ฉบับนี้เลย คุณมองทะลุไปถึงแก่นของกลยุทธ์ที่แยบยลที่สุดแล้ว
เหรอครับ
มันคือสิ่งที่เรียกว่าการกดดันอย่างละมุนละม่อม หรือ gentle pressure แทนที่จะไปสั่งว่าพวกคุณต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งมีแต่จะสร้างแรงต้าน
ครับ
ก็คงไม่มีใครฟัง
ใช่ครับ
ลาวเลยใช้วิธีที่นุ่มนวลกว่ามาก คือการตั้งคำถามในทำนองว่าจำได้ไหมว่าเราเคยตกลงอะไรกันไว้ ทางออกมันมีอยู่แล้วในมือพวกคุณเองนะ
โอ้โห
การผายมือชี้ไปที่ทางออกที่ทั้งสองฝ่ายเคยยอมรับมาก่อน เป็นวิธีที่ฉลาดมาก เพราะมันเลี่ยงการปะทะโดยตรง
มันเหมือนกับการถือกระจกไปส่งให้ดูเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
ไม่ได้บอกว่าหน้าตาคุณไม่ดี แต่แค่บอกว่านี่คือสิ่งที่คุณเคยตกลงกันไว้นะ
ใช่
มันผลักความรับผิดชอบกลับไปให้คู่ขัดแย้งเองเต็มๆ
ถูกต้อง
ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปฏิเสธข้อเสนอนี้ ก็เท่ากับว่ากำลังปฏิเสธข้อตกลงที่ตัวเองเคยลงนามไว้ ซึ่งจะทำให้เสียความน่าเชื่อถือในเวทีระหว่างประเทศไปเลย
นั่นแหละค่ะ
แบบนี้ลาวก็ไม่ต้องออกแรงกดดันเอง แต่ใช้สัญญาเดิมของคู่ขัดแย้งมากดดันตัวเอง
ถูกต้องทุกประการค่ะ นี่คือความงดงามของการทูตลักษณะนี้ มันลดแรงเสียดทานได้มหาศาล เพราะมันไม่ใช่การยัดเยียดแนวทางใหม่ๆ จากคนนอก
ครับ
แต่การกระตุ้นให้กลับไปใช้กลไกเดิมที่เคยสร้างร่วมกันมา มันเป็นการให้เกียรติคู่ขัดแย้งด้วย ว่าพวกเขามีศักยภาพที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง
อืม
และในขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างแรงกดดันทางอ้อมว่า ถ้าคุณไม่ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับประชาคมโลก คุณจะตอบคำถามนั้นยังไง
สุดยอดจริง ๆ ครับ เป็นกลยุทธ์ที่ซับซ้อนมาก ทีนี้นอกจากเรื่องการอ้างอิงข้อตกลงเดิมแล้ว อีกเสาหลักหนึ่งของแถลงการณ์นี้ก็คือ การเรียกร้องให้ใช้สันติวิธี อดกลั้น และหลีกเลี่ยงการใช้กำลัง
ค่ะ
ซึ่งถ้ามองเผินๆก็อาจจะดูเหมือนเป็นคำพูดสวยๆทั่วไปตามตำราการทูต แต่มองในบริบทของภูมิภาคอาเซียนแล้ว มันมีความหมายที่ลึกกว่านั้นใช่ไหมครับ
มีความหมายที่ลึกกว่านั้นมากค่ะ ลองนึกภาพอาเซียนเป็นเหมือนชมรมหรือสมาคมก็ได้ค่ะ
ครับ
สมาคมนี้มีกฎเหล็กข้อหนึ่งที่ไม่ได้เขียนไว้ แต่ทุกคนรู้กันดี นั่นคือ เราจะแก้ปัญหากันอย่างสันติ และไม่ทำให้เรื่องในบ้านบานปลายออกไปนอกบ้าน
ที่เราเรียกว่าวิถีอาเซียน
ใช่ค่ะ ASEAN Way ที่เน้นการปรึกษาหารือและฉันทามติ การที่เราย้ำถึงหลักการเหล่านี้ ก็เปรียบเสมือนการดึงสติเพื่อนสมาชิก ให้กลับมายึดมั่นในคุณค่าพื้นฐานที่ประชาคมของเรายึดถือร่วมกัน
เหมือนการเตือนว่าการกระทำของคุณไม่ได้ส่งผลแค่กับตัวคุณสองคนนะ แต่กำลังทำให้ภาพลักษณ์ของบ้านอาเซียนทั้งหลังเสียหายไปด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้นมาจริง ๆ ผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่ชายแดนแน่นอน มันจะลามไปถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุน นักท่องเที่ยวที่มองอาเซียนเป็นภูมิภาคแห่งสันติภาพ
ใช่ค่ะ กระทบหมดเลย
ซึ่งลาวเองในฐานะประเทศที่พึ่งพิงการค้าการเชื่อมโยงกับเพื่อนบ้านอย่างสูง ก็คงจะได้รับผลกระทบเต็มๆ
นั่นคือหัวใจของเรื่องเลยค่ะ ความขัดแย้งด้วยอาวุธในยุคนี้ มันส่งผลกระทบเป็นโดมิโน มันจะทำลายบรรยากาศของการลงทุน กระทบการท่องเที่ยวซึ่งเป็นเส้นเลือดหลักของหลายประเทศ
ครับ
และที่สำคัญคือ มันจะทำลายภาพลักษณ์ของอาเซียนที่พยายามสร้างมานานหลายสิบปี ดังนั้นการที่ลาวออกมาเรียกร้องในประเด็นนี้ จึงไม่ใช่แค่การพูดให้จบๆไป แต่เป็นการแสดงความรับผิดชอบในฐานะสมาชิกของครอบครัวอาเซียน
เพื่อปกป้องผลประโยชน์ร่วมกัน
ใช่ค่ะ เพื่อให้การพัฒนาต่างๆ สามารถดำเนินต่อไปได้ โดยไม่มีอุปสรรค มันคือการพูดในนามของความสงบสุขของทั้งภูมิภาคเลย
พอเรามาเจาะลึกกันทีละชั้นแบบนี้แล้ว ชัดเจนเลยนะครับว่าแถลงการด่วนฉบับนั้นของสปป.ลาว ไม่ใช่แค่การแสดงความห่วงใยธรรมดาธรรมดาจริงๆ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันคือการเดินหมากทางการทูตที่ผ่านการคิดมาอย่างเฉียบคมและซับซ้อนมาก ตั้งแต่ก้าวแรกคือการสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองในการพูด
อืม
ก้าวที่ 2 คือการเลือกใช้ภาษาที่เป็นกลางอย่างสมบูรณ์แบบ และก้าวที่เป็นไฮไลท์คือการกดดันอย่างนุ่มนวลผ่านการอ้างอิงข้อตกลงเดิม
บทสรุปที่สำคัญที่สุดจากการวิเคราะห์ครั้งนี้ก็คือ สิ่งที่สปป.ลาวเลือกทำไม่ใช่การพยายามเข้าไปช่วยประเทศใดประเทศหนึ่ง
ครับ
แต่เป็นการช่วยกลไกการแก้ไขปัญหาที่มีอยู่แล้ว ให้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อ
นี่คือการช่วยให้สันติภาพกลับคืนมาอย่างยั่งยืน และมันสะท้อนให้เห็นถึงวุฒิภาวะทางการทูตที่สูงขึ้นของลาวอย่างชัดเจน
ครับ
จากประเทศที่เคยถูกมองว่าเงียบๆ ตอนนี้เราได้เห็นลาวที่พร้อมจะก้าวออกมามีบทบาทเชิงรุกในการสร้างเสถียรภาพในอาเซียนแล้ว
ซึ่งนั่นก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดต่อเลยครับ การที่สปป.ลาวเริ่มแสดงบทบาทเชิงรุกในการสร้างเสถียรภาพในภูมิภาคมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแบบนี้ มันกำลังส่งสัญญาณอะไรเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสมดุลของอิทธิพล และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอาเซียนในอนาคตหรือเปล่า
น่าคิดมากค่ะ
โดยเฉพาะเมื่อลาวมีบทบาทสำคัญในฐานะจุดเชื่อมต่อทางยุทธศาสตร์ของโครงการริเริ่ม1แถบ1เส้นทางของจีน หรือว่าเรากำลังเห็นการพังอาจขึ้นมาอย่างเงียบๆของผู้เล่นคนใหม่ที่มีนัยสำคัญในภูมิภาคของเราครับ